สวัสดีครับ ผมโอ๊ตพาเที่ยวชาแนลวันนี้มารับรางวัล ที่ โรงแรมนารายณ์จังหวัด นครราชสีมานะครับ ก็กำลังขึ้นไป ลงทะเบียนแล้วก็รับรางวัลนะครับ ก็มาลงทะเบียนนะครับ หน้างาน นี่ครับ รอลงทะเบียนหน้างานแล้วก็ ที่นั่ง นะครับ ลงทะเบียนจุดลงทะเบียนรับรางวัลนะครับ เราก็ได้หมายเลขมานะครับ
ในปี 2567 คณะกรรมการศูนย์ให้คำปรึกษากิจกรรมเพื่อสังคม เห็นชอบจัดงานมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณเนื่องในวันครูแห่งชาติ
รวยก็คงจะต้องวัดจากทรัพย์สิน วัดความสูงวัดน้ำหนักมันจะมีเกณฑ์การวัดทั้งหมด แต่การวัดความดีเนี่ยที่ตำแหน่ง การวัดความดีเราจะวัดกันยังไงเกณฑ์การวัด ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ท่านจะได้รับ มันเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่บอกว่า เป็นความดี ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับทุกคน ขอให้รักษาความดีนี้ต่อไปขอให้พัฒนาตัวเองจนประสบความสำเร็จ
ให้ศิลปินดังๆเยอะแยะมากมายวันนี้ก็ ท่านเจี๊ยบบอกแล้วว่าถ้าเป็นราชการวัดกันที่สี่แต่วันนี้เขาวัดกันด้วยความดีนะเพราะทำเพลงให้กับองค์กร
นะคะเพื่อสังคมต่างๆและที่สำคัญเลยก็ต้องขอบพระคุณนะคะอาจารย์แม็กที่เชิญชวน ค่ะแล้วก็ประธานเจี๊ยบด้วยนะคะที่เชิญชวนมาเข้าในวงการแบบทำประโยชน์เพื่อสังคมค่ะดีใจมากเลยค่ะแล้วก็จะทำต่อไปนะคะ
96.25 เมกะเฮิรตซ์ครับเชิญครับ ครับสำหรับท่านต่อไปนะครับ รางวัลที่เข้ารับครับเป็นรางวัลศิลปินดีเด่นครับ นายชินทังเอี่ยมระออครับศิลปินและนักเรียบเรียงเพลงครับ ลาปรียากุลครับ นักแสดงช่องเจ็ดสี HD ครับเรียนเชิญครับ รางวัลผู้บริหารคุณภาพครับ นางสาวมนทาเจริญประโยชน์